สวัสดีครับ เรามาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะแบบกัน ลอกมันออกมา ก็ดูจากลูกปลาแล้วก็คงจะใช้ได้ทีเดียว แข็งๆ เป็นโฟมแบบเดียวกับที่อัดในกระติกในฝาถังน้ำแข็งใหญ่ๆนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มา คล้ายๆกันเรียกว่าแกะสลักขึ้นรูปกันต่อ รูปทรงอะไรก็เดี๋ยวก็มาแกะกันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ แล้วเราก็มาปาดตามขอบเอามีดปาด ปาดแกะออกมาเป็นชิ้นๆค่อยๆปาดทีน้อยๆพอเป็นรูปร่างก่อนนะครับเริ่มจากทีน้อยตามที่เรา วาดแบบไว้ ก็ ปาดขึ้นรูปไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่ปาดก่อน ปาดข้างบนเสร็จแล้วก็มาปาดข้างล่าง ปาดรูปไปตามขอบล้อนะครับ เนี่ยครับเรามาปาดทำช่องลมหลอก ค่อยๆปาดกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวตรงนี้กะว่าอาจจะต้องเอาออกหน่อยให้เสมอขอบเก่า นี่นะครับตัดไปตัดมาก็ เกือบจะได้ รูปทรงที่ต้องการ เกือบนะครับ ก็จะมีตรงนี้ เดี๋ยวต้องหล่อโฟมเพิ่มอีก เพราะรู้สึกว่ามันจะไม่พอกับที่จะต้องตัด หล่อน้อยไปหน่อย นี่ครับหลังจากที่เทเพิ่มแล้วก็จะ เปิดปะหน่อยเดี๋ยวเรามาแกะออก มันจะไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่ ผมจบแล้วครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันในขั้นตอนการโป๊สีนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเก็บแกะสลักงานให้ใกล้เคียงกับรูปทรงที่ต้องการให้มากที่สุดก่อน คลิปหน้าจะมามาชมการโป๊สีกันนะครับ โป๊ให้มันเรียบเวลาเราขึ้นแบบอะไรอย่างนี้แกะออกมาก็ได้เรียบๆครับ